ว้าวพาย SUP board กับ background สุดอลัง บรรยากาศอย่างปังที่ทะเลสัตหีบฝ้ายกับกิจกรรม extreme ในแบบที่ชอบ วันนี้จะพาไปพาย SUP board กันจ้า จะพายกันแบบสวยๆ ชิวๆริมหาดมันก็ดูจะธรรมดาไป คนสู้ชีวิตสายลุยอย่างเราก็เลยเลือกพายแบบ touring ไปกลับจากฝั่ง
ไม่ได้พายธรรมดา สามโลเอง
สามกิโล ไปพายกันที่เลส SUP Buddy หาดเทียนสัตหีบเพียง ห้า ใบแดงก็ได้รับการดูแลแบบสุดประทับใจใช้เวลาทั้งทริปประมาณ
ตอนนี้เราก็เตรียมความพร้อมโดยการ
สามถึงสี่ ชั่วโมงมีทีมงานพายประกบแบบหนึ่งต่อหนึ่งเวลานัดพบคือเจ็ดโมงครึ่งคนถึกทนนิยมตื่นเช้าอย่างเราก็ออกจากบ้านกันตีห้าครึ่งเลยจ้า พอไปถึงก็จัดแจงตัวเองให้เรียบร้อยฝากของเปลี่ยนเสื้อผ้าก็ว่ากันไป
มาทุกเดือน
จากนั้นก็มาฟัง brief พร้อมฝึก skill กันแบบรวบรัดแล้วก็ช่วยกันลากบอร์ดลงทะเล มาเลยจ้า มาเลยจ้าสัตหีบจ๋าฝ้ายมาอีกแล้ว ทะเลวันนี้ช่วยอ่อนโยนกับฝ้ายด้วยเหอะ มาสัตหีบทีไรพี่เล่นโหดใส่ตลอดอะโห อย่างชิลเลยช่วงแรกคือดีมาก แต่หารู้ไหมได้ชิลกันอยู่แค่ไม่กี่นาทีสัญญาณภาพของหนังชีวิตกำลังจะวนมาฉายซ้ำเอาแล้วไง
background ด้านนี้ก็จะเป็นเรือลำใหญ่ๆชอบมาก ไม่เป็นคนที่ชอบทะเลชอบเรือลำ
เริ่มแล้วไงสัตหีบอ่อนโยนกับฝ้ายบ้างเถอะ
เกิดแต่กับกู
พายไปสักพักน้อง staff คงเห็นว่าเจ้นี่แขนมันเล็กนิดเดียวแรงมันต้องใกล้หมดแล้วแน่ๆ
อี แรง
แล้วน้องก็เริ่มพายเข้ามาใกล้ๆ พอถึงระยะประชิดไม่พูดไม่จาแล้วก็โยนเชือกมาเลย แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวผมลากพี่ให้
ว่า เออ ก็ได
ถ้าเราพายไม่
อยากลาก
้
ไหวนะคะไม่ต้องห่วงค่ะ
ก็ลากไปฉันจะนั่งสบายๆถ่ายคลิปถ่ายรูปฉ่ำๆพอ
เราจะมีคนลากเราไปนะคะ
Yes
คลื่นลมเริ่มสงบเราก็มาเทียบที่หาดกันพอดี staff พาพายมาแวะพักที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลบรรยากาศชิลเวอร์
บรรยากาศ มีคาเฟ่
ด้วยก็สั่งกาแฟมานั่งกินคนละแก้วนั่งชิลกันสักพักก็ได้เวลาพายกลับเข้าฝั่งพอใกล้ถึงฝั่งก็พายชิลๆเล่นกันต่อดีวันนี้เจอพี่ช่างภาพก็เลยได้รูปสวยๆมากันคนละ
แล้ว กัน โชค
เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ พี่เขาถ่ายดีมากแล้วฟรีด้วยนะ
ใบ ทริปพาย SUP board สนุกกว่าที่คิดมากเจอฝ้ายอีกแน่นอน
ก็จะเป็นเกาะที่เราเคยมาว่ายน้ำในทะเลกันนะคะ
See you สัตหีบว่าแต่ทะเลที่นี่จะใจดีกับฝ้ายกี่โมง